ลุงบุญมา ลูกผมอายุสิบสี่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคุยด้วยเลยครับ พูดด้วยทีไร เหมือนผมพูดกับวิญญาณวัยรุ่นมากกว่าคนจริง
ฮ่าฮ่าเอ็งพูดถูกแล้วเหน่ง วัยสิบสี่นะไม่ใช่วิญญาณหรอกมันคือดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่พูดภาษาผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่อง
เมื่อก่อนลูกยังมานั่งกินข้าวด้วย ตอนนี้ปิดห้องอยู่แต่ในมือถือ ผมเคาะประตูทีบอกพ่อเข้ามาได้ไหม ลูกตอบว่า เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวนั้นไม่มาสักที
นั่นแหละเหน่ง เด็กวัยนี้ไม่หนีพ่อแม่เพราะเกลียดหรอกเขาแค่หนีเพราะอยากมีพื้นที่ของตัวเองแต่ลึกๆเขาก็ยังอยากให้พ่อแม่อยู่ตรงนั้น เงียบๆแต่อยู่
ผมนี่พูดทุกอย่างเลยนะ ทั้งห่วง ทั้งดุ ทั้งบ่น แต่ลูกก็ไม่ฟัง
ก็เพราะเอ็งพูดแต่ไม่ได้ฟังไงวัยนี้เขาไม่อยากถูกสอน เขาอยากถูก เข้าใจ ถ้าเอ็งอยากให้เขาเปิดใจเอ็งต้องปิดคำสอนสักพักก่อน
เออ เข้าใจละ งั้นคืนนี้ผมจะไปนั่งหน้าห้องลูก ไม่พูดไม่ดุ แค่เอาข้าวต้มวางไว้ให้ ถ้าเขาเปิดประตูเมื่อไหร่ ผมจะพูดแค่คำเดียว พ่อยังอยู่ตรงนี้นะ
ดีแล้วเหน่ง อย่าลืมว่าวัยต่อต้านไม่ได้แปลว่าไม่รัก มันคือวัยที่กำลังขอพื้นที่ให้โต เราแค่ต้องยืนอยู่ข้างๆโดยไม่หายไปก็พอ